ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่วัดจักรวรรดิราชาวาส ระลึกถึงผู้สร้างวัด นั่นก็คือ วัดจักรวรรดิราชาวาสวัด เทพลีลาวัดชัยชนะสงคราม โดยพญาบดินทร์สิงหเสนีเป็นผู้ สร้างวัดเมื่อไปปราบ ไม่ว่าจะเป็นเขมรทุกอย่างเรียบร้อยก็มาสร้างวัดอย่างนี้เสมอเสมอ มีความผูกพันกับวัดดังกล่าว วัดเองก็ไม่ลืม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดก็ดี พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาส เจ้าวาดวัดชัยชนะสงคราม เจ้าวาดวัดโน้เทพลีลาไม่ลืม สร้างบุญสร้างกุศลให้เรื่อยๆด้วยความระลึกถึง ภายในวัดมีทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งสมัยก่อนนี้ ผู้ที่สร้างวัดต้องมีบุญบารมีจริงๆ ขออนุโมทนาสาธุการ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด ซึ่งระลึกถึงคุณูปการ ของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงหเสนี ซึ่งสร้างวัดด้วยความยากลำบากถวายวัดในพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้สร้างบุญกุศล ในการเรียนรู้พระไตรปิฎกก็ดี นอกจากนี้ กรรมฐานก็ดี นอกจากนี้แล้วการเป็นอยู่ก็ดี ขอ ความกตัญญูที่คณะสงฆ์วัดจักรวรรดิตั้งใจสร้างถวาย จงบังเกิดมีกับ ผู้มีบุญทั้งหลายด้วยเถิด